สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
โอเคผมมาดู gameplay ของบรูคบุกโอนิชิมะกันดีกว่านะครับผม ก็บรูคเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจกว่าโรบินอีกนะฮะก็เก่งทั้งคู่แหละแต่ว่าบรูคเนี่ยคือเหมือนจะเป็นแบบสายโล่ที่เก่งอันดับต้นๆไปแล้วผมใน Legend นะฮะ ผมก็ต้องรอดูว่า meta นี้เนี่ยบรูคจะติดอันดับไหนนะแต่ผมว่าแบบต้นๆแน่นอนนะผม เพราะว่าแบบโอ้โห skill มันเกรียนมากเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวมารอดูกันดีกว่านะผมที่ล้มแล้วแบบมีวิญญาณออกมาตามติดศัตรูนะผมแล้วก็ ศัตรูโดนแช่แข็งอะไรอย่างนี้นะฮะและ skill ทุก skill ของบลูคเนี่ยมันก็เกิดผลแช่แข็งหมดเลยนะผมพอแช่แข็งแล้วก็อะไร heal มี buff defense เพิ่มมาโอ้โห เป็นสายโล่ที่ค่อนข้างจะแบบ เล่นสนุกแน่นอนนะฮะ และ skill 2ของบลูคเนี่ยเป็น skill counter ด้วยนะผมโอเคเดี๋ยวลองใช้ให้ดูนะอุ้ยติด โอเคฝั่งนู้นน่าจะบีดบอร์ดคนนึงนะผม โอเคตรงกลาง เฮ้ย นี่ไงนะนี่ skill 1นะผมแช่แข็งไป เคาน์เตอร์ โอเคมีเก๊กนิดหน่อยนะนี่ไงนี่ไงนี่ไง อะไรโอ้โหเอามาทำไมเนี่ยร่างนี้โอ้ยโอ้ย skill 1นี่ไงพอเราล้มแล้วเห็นปะวิญญาณเราจะตามติดนะผม แล้วก็จะแช่แข็งศัตรูเป็นเวลา6วินาทีนะ ทุกครั้งที่เราล้มเลยนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนรอให้ศัตรูทำเราล้มก่อน โอเค ลูฟี่4-1ธงแล้วอุ้ยอย่าเพิ่งรีบจบดิ โอเคลูฟี่ไม่อยู่ โอ้ฝั่งโน้นยังไม่เกิดมาเลยเหรอ เร็ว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 สวยโอ้โหเกิดพร้อมกันเป๊ะ เอาล่ะ skill 1อ้าวเฮ้ยไม่โดนระยะอย่างใกล้เลย โอเคมาตั้งตัวก่อน ตั้งหลักตั้งหลัก มีคนมาดึงธงหน้าบ้านนะผม ฮาคุบะปะ โอ้เคาน์เตอร์ อะไรอะไรโอ้ยล้มล้มล้มแล้วไงอะไรฮาคุบะ <laughs> จะ skill เหรอโดนแช่ไปดิโอ้อย่าทำล้มบอกเลยอย่าทำผมล้ม มาดิ มาดิอึ๊บ skill 1แช่แข็งโอ้โห เอ้ย นี่ไงแล้วแช่แข็งทุก skill ล้มก็ยังโดนแช่แข็ง ฮึบ ชะเรียบร้อย โอเค โอ้โหอาคูบะ <laughs> อาคูบะไม่รอดนะครับผม โอเค มาการทงกลางไว้นะผมเล่นเป็นสายบัตรเลย เอาเป็นสายโล่นะฮะ สายโล่ที่มี skill counter แบบ โคตรสะใจเลย ยังไง skill หนึ่งโอ้ไม่โดนอ้าวโดนอยู่ดีเคาน์เตอร์โอ้ย ยังโดนอยู่ดีเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จก็ศัตรูก็จะโดนแช่แข็งนะโอ้ยล้ม โดนแช่ไปดิ นี่ไงล่ะโดนแช่ไปอีกดอนหนึ่งทีเฮ้ย โอ้ยล้ม เอ้ยอ้าววิญญาณไปไหนเนี่ย <laughs> วิญญาณเราเนี่ยมันทะลุสิ่งก่อสร้างด้วยนะครับผม แต่ว่าเมื่อกี้มันไปไหนไม่รู้ล้มอีกแล้วโดฟี่โดแช่โดฟี่โดแช่ เฮ้ย4 3 2 1โอเค สวยอยู่สวยอยู่ ล้มทุกครั้งแช่ทุกครั้งโอ้โห โคตรมัน โอเคผมมาดู gameplay ต่อไปที่ผมอยากเอาตัวนี้ไปลง rank SS มากเลยนะแต่ผมไม่ได้สุ่มนะผม อาจจะต้องขอยืมใครสักคนมารีวิวนะฮะ อันนี้มันก็ยังไม่สุดเท่าไหร่นะผมอยากเห็นแบบ เหรียญฟูฟูซับฟูฟูนะผม โอ้โหน่าจะมันแน่นอนนะฮะ อยากเห็นตอนมาสู้กับบิ๊กมัมมากเลยนะผม น่าสนใจนะฮะ โอเค มาดูกันดีกว่านะผมเกมนี้นะ โอ้โห อีเดโออยู่ฝั่งเรา ไอตัวตามเมื่อกี้ปะเนี่ย โอ้ฝั่งนู้นมีอุตะโรเจอร์นะผมเตโซโลแล้วก็เอสนะ โอเค มา เราจะรอดจากโรเจอร์ไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่นะเนี่ยโรเจอร์ไม่ใช่ bot ด้วยนะครับ โอเค มาลุยกันเลยดีกว่าแล้วผมสายโล่3ตัวแล้วผมทีมเรา โอ้โหให้ตายเลยสายวิ่งตัวเดียว ไป ฝั่งนู้นสายหมัด3นะสายโล่1โอ้โห มาดิมาดิของกลางนี่เป็นของเรา เตโซโลเหรอเตโซโล skill 1ไปก่อนโอ้ล้มเตโซโลโดนแช่ <laughs> อะไรโซเจอร์เอ้าโถ ขอดึงธงหน่อย โอเค เตโซโลยังไงยังไงโดดลงไปไม่ตามนะบอกก่อน โอเคมาคุมธงกลางดีกว่านะผม ฝั่งนู้นดึงธงมาเอส จะขึ้นมาหรือเปล่าจะขึ้นมาหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนจะมีคนมาหลอยธงนะฮะ ข้างหลังเราก็มาแต่เอสโดนแช่ไปก่อนโอ้โหไม่ถึง อ้าวโดนเหรอ <laughs> โดนแช่อยู่ดี วิญญาณออกมาโดเจอร์โดนแช่อะไรอะไรอย่ามาทำผมล้มบอกก่อนเลย สวยดิ เรียบร้อยเก๊กนิดหน่อย ฮึบ ยังไงยังไงโอ้ยมันโล่ก่อน อะไรโรเจอร์อะไร เอสหรอเอสหรอฮะเอสโอ้ยล้ม ลูฟี่โดนแช่นะฮะ คือผมไม่แน่ใจว่ามันสุ่มหรือว่าไอตัวที่ทำเราล้มเนี่ยมันจะโดนอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะ ต้องรอดูนะครับ ถ้ามันสุ่มนี่ก็ โอ้โหน่าจะสุ่มแล้วแหละมั้ง เมื่อกี้ไดมอนด์โจถ้าผมล้มนะผมแต่ว่าวิญญาณไม่ไปหาไดมอนด์โจนะ เนี่ยมันไปมั่วเลยอ่ะ แช่ไป โอเคเราจังหวะ skill counter มาดิเอา50แล้วเหรอ เคาน์เตอร์ แช่อยู่สักที ไดมอนด์โจยังไม่ตายอีก นี่ไงเรานี่ไงเรา นี่ไงเรา โอเค เอาให้มันตายสิ ไม่ตายแล้วที โอ้ติดบูทอีกโอ้โหสวยแล้ว โอ้ย ยังไม่ตายอีก ดึงธงไปเพื่อน วิญญาณออกมาเอาไปไหนแล้ววิญญาณ ฮึบเรียบร้อยกว่าจะตาย ไปช่วยเพื่อนดีกว่านะผมอีก20กว่าวินะ ไปตรงนี้ดีกว่า จึงธงเลยเคาน์เตอร์ อะไรอะไรอะไรเตะสโลแช่ไป ฮึบ เรียบร้อยล้มแต่ว่าโอ้วิญญาณ ไม่ทำงานฮาคุบะฮาคุบะดอหนึ่งที5 4 3 2 1โอเคเรียบร้อยครับผม โอเคผมก็บลูเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะผม